แล้วก็ คณาจารย์ทุกท่านแล้วก็ผู้เข้าร่วมประชุมซูมในวันนี้นะ อาตมาภาพพระครูภาวนาปัญญาคุณ เจ้าคณะอำเภอจังหวัดแพร่ฝ่ายธรรมยุตนะฮะ วัดป่าเวียงทองก็เป็น ศูนย์เรียนรู้ สมาธิบำบัดแบบกายประสานจิต SKT แล้วก็วัดป่าเวียงทองเป็นสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดแพร่แห่งที่หนึ่งธรรมยุตนะฮะ ซึ่งสอนในเรื่องของกรรมฐาน ซึ่งมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านได้วางรากฐานในการ ฝึก วิชากรรมฐานนะแล้ว อาตมาภาพก็มีโอกาสได้ พบกับ ท่านอาจารย์ดรสมพรนะฮะอาตมา ขออนุญาตเรียกว่าอาจารย์แม่นะ ซึ่ง เป็นโครงการของโรงพยาบาลแพร่นะซึ่งมาขอใช้สถานที่ ของวัดป่าเวียงทองตั้งแต่ปี หกสองนะฮะ อาจารย์แม่ได้มาพักสี่วัน แล้วก็ปีหกสามก็ได้มาต่อเนื่องนะ ได้มา ถวายความรู้แล้วก็ได้มาจัดโครงการที่วัดป่าเวียงทอง ทั้งที่เป็นในสถานที่แล้วก็นอกสถานที่นะฮะมีตอนที่อาจารย์แม่มาอยู่ได้สิบห้าวันก็มี โครงการมีทุกวันนะฮะซึ่ง ประโยชน์ที่ได้รับจากที่อาจารย์แม่ได้มาฝึก แรกๆอาตมาภาพเองก็ยัง ไม่ได้สนใจเท่าไหร่นะเมื่อปีหกสองที่จริงปีหกหนึ่งนี่มี ลูกศิษย์ก็คือเป็นพยาบาลที่โรงพยาบาลแพร่ก็ ทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่อง โรคเบาหวานแล้วก็ แล้วก็เคย พูดถึงเรื่องวิชา SKT นะตั้งแต่ปีหกหนึ่ง จากนั้นยังไม่ไม่รู้จักแล้วก็ไม่เข้าใจ แล้วก็ทำยังไม่เป็นนะจนได้พบอาจารย์แม่ปีหกสอง ทำบ้างไม่ทำบ้างนะ ในส่วนตัวของอาตมาภาพก็มีโรคประจำตัวนะเป็นโรค เป็นโรคลมนะ เกี่ยวกับโรคบิดอยู่ในลำไส้นะฮะ แล้วก็ มีโรคตอนนี้มีโรคเกาต์แถมมาด้วยนะ อันนั้นก็ฝึก ตั้งแต่ฝึก SKT มาเนี่ยก็ช่วย จริงๆแล้วเรามีได้ฝึกเรื่องกรรมฐานเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งก็คือที่วัดป่าก็จะสอนในเรื่องของพุทโธ สอนสายพุทโธแล้วก็ เปิดกว้างในเรื่องของกรรมฐานเพราะว่าเป็นสำนักธรรมประจำจังหวัด สามารถที่จะสอนกรรมฐานนอกเหนือจากพุทโธก็คืออีกห้าอาจารย์ใหญ่ ก็ส่วนใหญ่ที่นี่ก็จะมี ทั้งพุทโธถ้าท่านไหนที่ที่มี เคยฝึกอย่างเช่นฝึกพองยุบมา ฝึกอานาปานสติ ก็สามารถจะมาต่อยอด แต่กรรมฐานที่ฝึกเนี่ยก็ยัง ยังไม่สามารถที่จะรักษาโรคได้ ทั้งหมดก็ได้แค่ความสงบแล้วก็ได้ ปัญญา แต่พอได้มาพบวิชา SKT นะ ซึ่งเป็นบำบัดแบบกายประสานจิต SKT ของอาจารย์อาจารย์แม่ ก็ฝึกมาปีหกสองนะฝึกบ้างไม่ฝึกบ้างนะฮะมีความเพียรบ้างไม่มีความเพียรบ้างศรัทธาบ้างไม่ศรัทธาบ้างนะ พอได้มาฝึกกับอาจารย์ แม่ตอนที่ท่านมาอยู่วัดป่าสิบห้าวันนั้น ได้ ได้ฟังในภาคของทฤษฎีก็ดีและภาคปฏิบัติ ทั้งสิบกว่าโครงการที่ที่ทำที่จังหวัดแพร่นะฮะทั้งที่ในวัดป่าเวียงทองด้วยแล้วก็นอกสถานที่ นอกวัดป่าเวียงทองด้วยแล้วก็ได้ฝึกตอนนั้น เพราะว่าตัวเอง มีโรคมีโรคกรรมพันธุ์ในอย่างคือโยมแม่ของอาตมาภาพเนี่ย เสียชีวิตตั้งแต่ อาตมาภาพอายุสิบแปด โยมแม่นี้อายุยี่สิบสามเสียชีวิตด้วยโรครูมาตอยด์โรคกระดูกนะ ตอนนั้นยังไม่รู้จักว่าโรครูมาตอยด์คืออะไร โรคกระดูกอะไรแล้วตอนนี้มีโรคที่ ได้รับจากเรียกว่าเป็นเป็นโรคกรรมพันธุ์ได้จากโยมแม่ก็คือ จะมีโรคเรื่องกระดูกมีปัญหาเรื่องกระดูกตอนที่อาจารย์แม่มาฝึกที่วัดป่าเวียงทองเนี่ย อาตมาได้ฝึกเทคนิคที่ห้ายังไม่เคยฝึกนะ ฝึกเมื่อปี เดือนกรกฎาคม นะปีหกสาม นะก็ฝึกครั้งแรกนี่ครั้งแรกนี่ฝึกเทคนิคที่ห้านี่ จะเป็นลมเลยนะคุณโยม ทำครั้งแรกนี่ อาจารย์แม่ก็ให้กำลังใจข้างๆว่าเอาเอาให้ผ่าน ครั้งแรกนี่ยืนทำไม่ได้ต้องนั่ง ได้แค่ครึ่งทางนะ เอาวันที่สองก็ทำอีกครั้งที่สามนี่ทำได้นะ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆ ตอนที่ทำเนี่ยอาการที่เกิดจากจาก เรียกว่าเอฟเฟกต์หรือว่าสิ่งที่ตามมาก็คือ ทำเทคนิคที่ห้าแล้วเก็บด้วยเทคนิคที่หกนะก็คือนอนผ่อนคลายเนี่ย อาการที่เกิดขึ้นกับอาตมาภาพก็คือซีกซีกซ้ายนะ ปวดมากเลยฮะปวด แล้วก็บนศีรษะเนี่ยเหมือนเข็มทิ่มแทงที่ที่ศีรษะเป็นร้อยๆเข็มนะ แล้วปวดข้างในกระดูกเนี่ยซีกซ้าย เหมือนคนจะเป็นอัมพฤกษ์เนี่ย มันปวดมาก ปวดสัก สิบห้านาทียี่สิบนาทีแล้วก็คลายแล้วก็กลับมาปวดอีกวนอยู่อย่างนี้นะ ถ้าไม่มีความศรัทธาอย่างที่ ท่านอาจารย์หมอพูดเมื่อกี้นะว่าถ้าไม่มีศรัทธาแล้วก็ไม่มีความเพียรที่จะทำเนี่ย บอกได้เลยว่าสิ่งที่จะเรียกหาคือยาแก้ปวด แล้วก็ต้องไปหาหมอ เพราะเดิมทีอาตมาภาพเองก็ เวลาปวดก็ต้องจ้างหมอหมอนวดนะ ให้หมอมาจับเส้นให้มาดึงเส้นแล้วกินยาคลายเส้น